ต่อกันที่จังหวัดชลบุรีนะครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ก็มีพลเมืองดีเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือเป็นเด็กนักเรียนชั้นม.4 และม.5 นะครับแล้วก็เป็นนักศึกษาวิชาทหารหรือนักเรียนรด.นั่นเองครับซึ่งเด็กนักเรียนเหล่านี้ถือว่าเป็นพลเมืองดีนะครับเพราะว่าเข้าไปช่วยเหลือตำรวจจับคนร้ายที่กำลังลักลอบตัดสายไฟขณะที่พลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 นะครับท่านก็ได้มีการกล่าวชื่นชมสำหรับนักเรียนรด.ทั้ง 4 คนนี้นะครับแล้วก็เตรียมมอบเกียรติบัตรเชิดชูต่อไปด้วยครับ คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณ 11 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยชุดสืบสวนสภ.นาจอมเทียนออกปฏิบัติการสืบสวนหาข่าวเกี่ยวกับขบวนการลักตัดสายไฟโดยระหว่างนั้นนะครับไปเจอชายต้องสงสัยกำลังตัดสายไฟอยู่ที่บริเวณหน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่งภายในซอยจอมเทียน 6 นะครับจึงเข้าไปจับกุมด้วยความชุลมุนพอสมควรและในระหว่างนั้นเองเนี่ยนะครับที่เราเห็นนะครับก็มีบรรดาน้องนักศึกษาวิชาทหาร
อืม
4 นายเดินผ่านมาพบเห็นเหตุการณ์นะครับแล้วก็เข้าช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจจนสามารถรวบตัวคนร้ายเอาไว้ได้พร้อมด้วยของกลางเครื่องมือและรถจักรยานยนต์คันที่ใช้ในการก่อเหตุนั่นเองครับโอ้โหคนร้ายเนี่ยถึงขั้นลงไปนอนที่พื้นเลยนะครับเรียกว่าหมดสภาพจริงๆ
อืม
จากการสอบสวนคนร้ายรับสารภาพว่าได้ลงมือก่อเหตุเพียงลำพังนำสายไฟที่ขโมยได้ไปขายแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาเสพยาโดยตำรวจสภ.นาจอมเทียนนะครับได้มีการดำเนินคดีและขยายผลผู้ร่วมขบวนการต่อไปครับ ขณะที่ท่านพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ท่านได้กล่าวชื่นชมเยาวชนพลเมืองดีซึ่งเป็นน้องนักศึกษาวิชาทหาร 4 นายที่ช่วยตำรวจควบคุมตัวคนร้ายเอาไว้ได้ด้วยความกล้าหาญและมีทักษะที่ดีถือเป็นแบบอย่างที่ดีของเด็กรุ่นใหม่พร้อมกล่าวชื่นชมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและโรงเรียนด้วยนะครับที่ได้มีการอบรมปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้แก่เด็กและเยาวชนและในวันที่ 28 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับก็จะมีการมอบประกาศเกียรติคุณให้แก่นักเรียนด้วยตัวเองต่อไปครับ ทางนี้พลเมืองดีทั้ง 4 คนศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบางละมุงก็ประกอบด้วยนายชานนท์ปราเหลา นายชัยมงคลพามาดีนายคมกฤษชาติไทยและนายพันเดชสิริมากนั่นเองครับ
คือต้องบอกว่านอกจากที่จะมีความกล้าหาญแล้วนะครับเด็กๆเองก็ถูกปลูกฝังนะฮะให้รักยุติธรรมด้วยเหมือนกันเพราะจริงๆเวลาลักตัดสายไฟไปคุณผู้ชมนึกภาพนะครับก็คือภาษีจากพี่น้องประชาชนคนไทยนี่แหละ
ครับ
ตัดไปเจ้าหน้าที่รัฐก็ต้องเอามาติดตั้งกันใหม่นะครับเราก็ต้องเสียภาษีใหม่อีกเหมือนกัน น้องเองเห็นว่าโอ้โหเรื่องแบบนี้มันก็ยอมไม่ได้นะครับก็ถือว่าอีกหนึ่งความอันตรายก็คือคนในพื้นที่เองก็ไม่มีไฟฟ้าใช้งานอาจจะแบบว่ามีไฟฟ้าลัดวงจรขึ้นมาได้อีกคุณผู้ชมครับมันก็เลยกลายเป็นว่าปัญหามันโดมิโนเหมือนกันนะ
ครับ
ก็ขอชื่นชมนะครับน้องๆทั้ง4คนยังเป็นแค่นักเรียนชั้นม.4 ม.5 อยู่เลย
ถูกต้องครับก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจพอสมควรเพราะว่ามันเกิดขึ้นอยู่ที่หน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่งที่จังหวัดชลบุรีอย่างที่เห็นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบริเวณนั้นเนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้หรือเปล่าและถ้าเกิดว่ามันมีกระแสไฟฟ้านะก็ถือว่าสุ่มเสี่ยงบางทีเนี่ยเข้าไปขโมยตัดสายไฟก็อาจจะทำให้ถูกไฟดูดหรือว่าไฟฟ้าช็อตได้นั่นเองครับ
อืม ใช่ อืม ครับ